มันมีอยู่ 2 อย่างนะครับว่าเพื่อนๆจะเลี้ยงให้มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับตกแต่งบ้านของเราสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Pit Start นะครับวันนี้เราอยู่ในตู้ปลาพาพัง episode ที่ 2 วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเลี้ยงปลานะครับในการเลี้ยงตู้ไม้น้ำของเรานะครับนั่นก็คือตู้นั่นเองนะครับตู้ปลาเนี่ยมีหลายประเภทนะครับเพื่อนๆอาจจะแบบเลี้ยงแบบไหนก็ได้เอาจริงมันก็ถ้าในความเป็นจริงมันก็เลี้ยงแบบไหนก็ได้นั่นแหละครับแต่มันจะมีตู้หลากหลายประเภทมากๆเลยครับอย่างเช่นตู้พวกนี้ก็จะเป็นใช้คำว่าอควาเรียมเนาะก็คือภาษาไทยเนี่ยก็แปลว่าตู้ปลาแต่มันจะมีตู้ที่เป็นแบบเทอราเรียมโพลาโรเดียมอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะที่จะเป็นตู้ครึ่งบกครึ่งน้ำตู้เลี้ยงไม้ชื้นนะครับก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเป็นทรงเหลี่ยมๆแบบนี้น้ำเต็มแบบนี้เรียกว่าอควาเรียมหรือตู้ปลานะครับถ้าตู้ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยก็อาจจะตัดกระจกตรงนี้ไปนะครับแล้วก็น้ำครึ่งนึงที่เหลือเป็นบกอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าแบบนี้คือตู้ปลาตู้ไม้น้ำที่เราจะตั้งกันนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่เพื่อนๆกำลังจะทำแต่ว่าต้องเลือกแบบไหนแล้วมีกี่ประเภทนะครับใช้กรองแบบไหนนะครับวันนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลถ้าเราจะเริ่มเลี้ยงไม้น้ำเนี่ยเราต้องเริ่มต้นจากตู้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเลือกแบบไหนนะครับอย่างแรกที่เราต้องดูนะครับคือขนาดพื้นที่ที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็เงินในกระเป๋าสตางค์ของเรานะครับถ้าเราจะพังไปกับคลิปของผมนะครับก็เตรียมเงินไว้เยอะๆเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เพียงแต่ตู้นะครับไฟที่เราต้องเลือกใช้เนี่ยก็ต้องให้พอเหมาะพอควรนะครับกับตู้มันมีอยู่2อย่างนะครับว่าเพื่อนๆจะเลี้ยงให้มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับตกแต่งบ้านของเราให้มันตั้งอยู่ตรงไหนในมุมบ้านก็ดูดีก็แน่นอนครับว่า cost ต้องสูงตามมานะครับและอีกอันหนึ่งนะครับก็คือเลี้ยงแบบ DIY ใช้แบบไม่สวยของอะไรก็เลี้ยงได้นะครับอันนั้นก็เป็นแบบ low cost นะครับเลี้ยงได้เหมือนกันแต่อาจจะไม่สวยเป็นเฟอร์นิเจอร์ของบ้านเราไม่ได้นะครับอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเลือกแบบไหนนะครับแต่แน่นอนนะครับว่าตู้ปลาพาพังนะครับใน episode นี้เราจะพาไปใช้ของที่แพงๆนะครับรวมถึงตู้ด้วยนะครับเพราะว่าอะไรเราอยากให้มันเป็นส่วนหนึ่งที่สวยภายในบ้านเราใช่ไหมเราก็ต้องเลือกสิ่งที่มันเข้ากับบ้านเรานะครับ อ่ะตู้มีกี่ประเภทนะครับอย่างแรก ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ประเภทนะครับมันอาจจะมีหลากหลายประเภทนะครับแต่ที่เราใช้กันหลักๆเนี่ยจะเป็นตู้โล่งนะครับแบบนี้ก็คือ ในตู้เนี่ยจะไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นตู้โล่งนะครับถ้าเพื่อนๆไปเดินตาม JJ เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นกองล่างนะครับตู้กองหลังตู้กองมุมนะครับตู้กองล่างเนี่ยข้อเสียของตู้ไม้น้ำนะครับไม่ควรใช้เลยนะครับเพราะว่าการที่น้ำเนี่ย มันไหลลงไปข้างล่างนะครับมันจะทำให้เกิดออกซิเจนเยอะขึ้นนะครับตู้ปลาของเราไม่ต้องการออกซิเจนนะครับเพราะว่าไม้น้ำของเราเนี่ยผลิตออกซิเจนได้อยู่แล้วเราต้องการคาร์บอนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์ออกซิเจนออกไปจากตู้เรานะครับเพราะฉะนั้นกรองที่เราจะใช้ได้ดีที่สุดนะครับควรจะเป็นกรองนอกนะครับก็คือเป็นอุปกรณ์กรองเดี๋ยวในอุปกรณ์กรองเนี่ยเราจะพูดใน episode ถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะมาเน้นที่ตู้ก่อนแล้วกันตู้ที่ผมแนะนำนะครับเป็นตู้โล่งนะครับจะเลี้ยงไม้น้ำได้ สวยที่สุดนะครับเหมาะกับการโชว์มากที่สุดนะครับ แล้วถ้าตู้กรองหลังเนี่ยเพื่อนๆนึกออกว่ากรองหลังเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้แล้วกันกรองหลังเนี่ยมันก็จะมีกรองอยู่ด้านหลังของตู้ใช่ไหมนึกภาพออกปะถ้าตู้มันโล่งอย่างเงี้ยแล้วมีกรองหลังทึบๆอ่ะ เฮ้ยเราจะโชว์ไม้น้ำนะเว้ยใช่ไหมเราก็ต้อง สวยทุกอย่าง หรือไปอยู่กองมุมมันก็อยู่ในมุมอ่ะมันก็ไม่สวยแต่ถ้าถามว่าการใช้งานแล้วใช้ได้เกือบจะเหมือนกันหมดนะครับอยู่ที่ว่าพื้นที่กองตรงนั้นน่ะ มีความจุอยู่เท่าไหร่นะครับสมมุติถ้าเรามีงบประมาณ 10,000 ตู้ที่เราควรจะใช้ก็อาจจะอยู่ที่ขนาดประมาณ18 นิ้ว18 นิ้วผมว่าก็อาจจะเกิน budget ไปด้วยซ้ำนะครับถ้าจะให้มันเป็นของประดับบ้านแต่ว่า18 นิ้วเนี่ยกำลังดีนะครับเพราะว่ามันมีอะไรอีกอ่ะอย่างเช่นตู้เนี่ยก็พันหนึ่งพันกว่าแล้วใช่ปะยังมีค่ากรองอีกค่าถังคาร์บอนอีกค่าไฟอีกนะครับค่าไฟที่มันอยู่ข้างบนเนี่ยมันรวมๆกันเนี่ยก็อาจจะเกินหมื่นอยู่ดีนะครับทำไมของที่มันดูดีมันถึงขายได้บางคนจะมาพูดแบบไฟ DIY ผมเนี่ยผมทำมาก็เลี้ยงได้ใช่ครับเลี้ยงได้แต่ว่าคุณดีไซน์มาสวยพอที่จะ ให้มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านหรือเปล่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตู้ที่เราใช้นะครับมีกระจกจะมีประมาณ3ประเภทนะครับ4ประเภทกระจกแบบแรกนะครับก็คือกระจกแบบเลี้ยงตู้ปลาทั่วไปนะครับขอบจะเขียวๆนะครับมันก็ นึกออกไหมพอถ่ายไปอ่ะสีเขียวมันติดอยู่มันก็ถ่ายไม่สวยนะครับถ้าเราจะเอามาเป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับบ้านต้องเลือกกระจกอีก3ชนิดที่เหลือนะครับ ระดับอันแรกนะครับคือ LID นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันย่อมาจากอะไรนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ Ultra Clear นะครับอันนี้น่าจะคล้ายๆกันมันคือกระจกที่น่าจะเป็นออกแนวการจดลิขสิทธิ์มากกว่านะครับว่าแบรนด์ไหนจดลิขสิทธิ์อะไรมันจะมีความฟ้าเนี่ยถ้าดูในขอบในคลิปจะเห็นเลยนะครับผมจะเทียบให้ดูก็ได้เดี๋ยวรูปให้ดูว่าความใสของกระจก2แบบเนี่ยแตกต่างกันนะครับ Ultra Clear เนี่ยแพงกว่าประมาณ3เท่านะครับจะแพงกว่ากระจกเขียวธรรมดาเนี่ยประมาณ3เท่าและอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือตู้อะคริลิกนะครับอะคริลิกเนี่ยผมไม่แน่ใจราคานะอย่างตู้เนี้ยจะมีความหนาประมาณ8 มิลถ้าเพื่อนๆเลือกที่จะให้มันสวยงามนะครับก็ควรจะใช้ตู้ที่เป็นแบบ LID Ultra Clear หรือว่าเป็นอะคริลิกนะครับเพื่อความสวยงามนะครับแต่ถ้าถามว่ากระจกแบบเขียวใช้ได้ไหมใช้ได้ครับมันเหมือนกันเลยครับมันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันเลยครับ นะครับขอเป็นตู้โล่งก็พอนะครับแนะนำเป็นตู้โล่งนะครับเดี๋ยวเรื่องกองเราจะพูดในคลิปต่อไปนะครับอ่ะต่อมาเนี่ยเราก็ควรดูขนาดของการเลี้ยงตู้ไม้น้ำไม้น้ำเนี่ยปลาส่วนใหญ่ที่เพื่อนๆใช้เราต้องดูตั้งแต่ปลาที่จะมาเลี้ยงนะครับถ้าเป็นปลาขนาดเล็ก แบบอย่างเงี้ยขนาดจิ๋วๆเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ตู้ที่สูงมากนะครับเอาแค่เนี้ยผมว่าพอประมาณแล้วนะครับอันนี้คือตู้24นิ้วนะครับแต่ถ้าเราจะเพิ่มขนาดตู้ใช่ไหมเราไม่ได้เพิ่มแบบเหมือนทีวีเราไม่ได้เพิ่มแบบแนววายขึ้นมาอย่างเงี้ยสิ่งที่เราโอ๊ยเจ็บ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  สิ่งที่เราควรจะเพิ่มนะครับคือความยาวนะครับยาวออกไป นะครับตู้ไม้น้ำเนี่ยจะมีผมว่าถ้าเป็นตู้แบบยาวเนี่ยจะสวยกว่าตู้ที่เป็นแบบตู้ปลาใหญ่ที่มันจะเพิ่มขนาดไปตู้ LID นะครับหาซื้อได้ที่จตุจักรเนี่ยจะมีร้าน Republic JJ Atlantis Aquamine เท่าที่ผม3ร้านนี้จะมีนะครับแต่ถ้าอยากได้ตู้แพงๆเทพๆเลยนะครับไปที่ JJ Atlantis นะครับร้านนั้นจะมีตู้ ADA นะครับเป็นตู้แบบเรียกได้ว่า top grade ของตู้เลยนะครับ สวยเหมือนกันอันนี้ซื้อในเพจนะครับใน Facebook ก็ไปรับเอามารวมเฟอร์นะรวมโต๊ะตรงเนี้ยข้อดีของตรงเนี้ยตู้ที่มีกองล่างก็คือเราจะเก็บของไว้ข้างล่างได้นะครับไม่ใช่กองล่าง มีพื้นที่ในขาตู้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับขาตู้อะเราพูดถึงตู้แล้วเนี่ยเราก็ต้องดูถึงขาตู้ด้วยนะขาตู้ถ้าอยากได้เอามาเลี้ยงให้มันสวยเหมาะกับเฟอร์ก็ควรใช้ขาตู้เฟอร์นะครับที่มันมีปิดด้านหน้าด้านหลังด้านข้างอะไรพวกนี้ติดให้เรียบร้อยมันก็จะดูดีนะครับแต่ถ้าลด cost ลงมานิดนึงก็เป็นตู้ขาโล่งก็ได้นะครับก็สวยเหมือนกันนะครับไม่ได้อยากโชว์ของอะไรอย่างเงี้ยว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีความไม่เรียบร้อยแต่ว่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ LID ไซส์24 นิ้วเนี่ยครับ 3-4,000 นะครับแต่ถ้าไปเล่นของ ADA นะครับ โดดไปที่ประมาณ 10,000 เลยนะครับประมาณนั้นนะผมจำราคาไม่ได้แต่ถ้าเป็นตู้สีเขียวธรรมดาเนี่ยก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทนะครับในสำหรับไซส์นี้นะสิ่งที่เพื่อนๆควรเลือกตอนที่จะดูตู้นะครับว่าดูพวกยางแนวซิลิโคนเนี่ยว่ามันยิงมาดีหรือยังนะครับแล้วก็ ดูขนาดความหนาด้วยนะครับถ้าตู้24เนี่ยควรจะมีความหนาประมาณ6มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับแล้วก็เพิ่ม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 ขึ้นไปนะครับจนถึงประมาณ12 14 18อะไรก็แล้วแต่แน่นอนนะครับว่าการเพิ่มขนาดของกระจกนะครับยิ่งเป็น LED ทวีคูณความแพงขึ้นไปเลยนะครับยิ่งถ้าเป็นตู้แบบสมมติเลี้ยงปลาทะเลนะตู้12ตู้24นะแต่กระจกหนา12มิลน่ะหาราคานี้ไม่ได้แล้วนะขึ้นไปแบบแตะเกือบหมื่นหมดเลยนะครับอันนี้คือ ในเรื่องของตู้ปลานะครับก็ให้เพื่อนๆเอาลองไปเก็บไปคิดพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าเราควรจะเลือกตู้แบบไหนนะครับในการที่จะเอามาลงในตู้ของเรานะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับในตู้ปลาพาพัง EP ที่1นะครับพังอย่างแรกไปแล้วเลยนะครับกับตู้ปลานะฮะ ก็ สุดท้ายก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ว่าจะเลือกตู้ปลาประเภทไหนนะครับ ในคลิปถัดไปนะครับ เราจะมาเจอกันในตู้ปลาพาพัง episode ที่3นะครับ เจอกันวันอังคาร 19 นาฬิกานะครับ เรามาดูว่ากรองที่ควรใช้นะครับ จะเป็นกรองแบบไหนนะครับ เลือกให้มันครั้งเดียวแล้วจบให้มัน ไม่ต้องไปเสียตังค์อีกเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ตู้ปลาพาพัง episode ที่ 2 ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ